สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวลาวใต้ต้มไก่บ้านแซ่บๆ พี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวลาวใต้นะ นี่แจ่วตับกินกับต้มไก่แซ่บๆพี่น้อง นี่พี่น้องหน้าตาต้มไก่บ้านเนาะสิหน้าตาเป็นประมาณนี้ มาพี่น้องมาสู่ผู้ทุกคนแซ่บๆกับบ่าวลาวใต้ หรือว่าแซ่บๆกับบ่าวสวยฟองสิริก็ได้ แจ่วตับเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วตับกินกับต้มไก่บ้าน เป็นตาแซ่บครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆ